สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนนทกร Channel นะครับ วันนี้พาเฉลยทักษะภาษาป.6 บทที่ 12 นะครับ ข้อ 1 หลวงตาดัดตนเพื่ออะไรนะครับ ตัวนี้กด stop ไว้นะครับ ข้อนี้ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ <coughs> ได้ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ กด stop ไว้นะครับ ผมจะไปข้อ 5 คลิปนี้น่าจะยาวมาก ประมาณ 10 กว่านาที ตอนนี้ 5 6 นะครับ กด stop ไว้นะครับ ตัวนี้ 1 ตัวนี้การบ้านหน้า 80 เอ๊ะ 108 นะครับ ตัวนี้ 1 ถึง 5 นะครับ กด stop ไว้เลยนะครับ พิจารณาชื่อละครต่อไปนี้ว่ามาจากวรรณคดีเรื่องอะไร ตัวนี้ 1 ถึง 12 นะครับ กด stop ไว้นะครับ ตัวนี้ 13 ถึง 21 นะครับ อันนี้ภาคเหนือนะครับ อันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวนี้ภาคกลางนะครับ อันนี้เอาแล้ว ตัวนี้ภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนะครับ ตัวนี้ภาคใต้ ตัวนี้ภาคใต้นะครับ มาแล้วครับ คำขวัญนะครับ คำขวัญกรุงเทพมหานคร คำขวัญกระบี่ ตัวนี้มี 77 จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้1 ถึง 4นะครับ กด stop ไว้ 5 ถึง 6 7 ถึง 8 9 ถึง 12นะครับ 13 ถึง 15 16 ถึง 18 19 ถึง 20 ตอนนี้19 ถึง 22นะครับ 23 ถึง 26 27 ถึง 29 30 ถึง 32 33 ถึง 36 33 ถึง 36นะครับ 67 69 67 68 69โอ้ยกระเตอคาคอ 73 74 75 76ก็สต็อปไว้77คำขวัญของจังหวัด อำนาจนะครับ ต่อไป ข้อ1เงียบสงัดกดสต็อปไว้ จบแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนนทกร Channel ด้วยครับ บ๊ายบาย